โว้ว มาแล้วครับ สวัสดีพี่น้อง เบิ่งรถใหม่สัปเหร่อ เป็นตาได้กันบ่นี่
บ่เอาลงนะ บ่เอาลง
บ่ต้อง
บุรีรัมย์แล้ว บุรีรัมย์เลย
โว้ เป็นไงอาจารย์ ฮะ เป็นไงอาจารย์ ยังไงเฮา แจ๋ว <laughs> เจ้าจื่อทางไปบุรีรัมย์ได้บ่
ยิงขึ้นมาจากบุรีรัมย์ เดี๋ยวมีไปจองมัน
แหม เออ บ่ต้องใส่ดอกเกิบเลย โอ้ย ปอจ๋า
โอ้ย บ่แพงดอก กำไรนะ
กำไรน่ะ 100,000 กันเนาะ
แน่ ไปฮอดละเปิดรถเขาโลดนี่ คันนี้ 100,000 ครับ
ขับลงสิเลยเถอะ
ที่สาม เอ้า ใส่ว่าน็อตมานำ เฮ้ย อาจารย์น็อตมาทางนี้ผมดู มานี่ มาทางนี้
สวัสดีครับผม เฮ้ย ล่วง
หัวฉีด หัวฉีดสูงเลย มันหัวฉีดเตี้ย
มันหนามันโดน
จากคนเอียลูกพ่อบุญพ่อพี่
เอ้า ฮะ ว่ามันเหลือแต่ซื่อหรือเนี่ย
บ้านตายเด้ ข่อยมาหาดูอยู่ว่ายังมีชีวิตอยู่
จำทะเบียนรถก็ได้ซื้อดอก
แม่นบ่
สิดักอยู่ดิ
เสี่ยโบ๊ทเลี้ยงดีเด้
ไอ้กินหมูแกดูเลย
บ่ได้พ้อกันโดนเนาะ พี่ สบายดีบ่นี่
คือบ่เอาอันหยังมาฝากแหน่
เอาหยังมาฝาก
ฮะ
ตามมาแต่ของฝากเลย
ซอยแจ๊ะ ซอยตำแหลก ตำมุน ตำมายะน่ะ
เมียหน่อยโทรมารับสาย
บ่ โอ้ย โทรมาเถอะ ตั้งแต่มานั่งแล้วบ่ทันเอาน้ำมาเสิร์ฟติ
บ่ โอ้ย ไผสิกล้าเข้าไปเฮือนเนาะ เจ้าก็ซ่างเว้าเนาะ
ของมันใส่บ่ได้วะ
แม่นบ่เจ้า
ลำซ้ำเนาะ ลงพุ่งนะ
เดี๋ยวล้างมือก่อน
เอาไปเบิ่งรถไถพี่น้อง เบิ่งรถไถ
แต่ว่าจะเล่นตัวดีคือกันนะ
เอารถพุ่มพวงนี่เจ้าฮู้จักบ่
มาแต่หัวไถ พักยังสดๆอยู่เลย สดๆ
เอาติดเครื่องแล้วบ่นี่ สัปเหร่อเมียนน้องมั้ง เอาไปลงใส่นี่หัวน่ะ
ลงนี่นะข้างหลัง
มีกล่องดินอยู่บ่ ไปเอาไปลง
ลงอยู่ประจำ โอเค เดี๋ยวพูดเอาลงลงหมดเลยวะ
จังเดี๋ยว รถจะได้บ่มีหาง
เออ มีหางเลย
เอาลงไปบุรีรัมย์ไป 100,000 อะ
มีผาน 3 กับผาน 6 ครับ คันนั้น
เก็บเอาดอกเบิกสลักกระจอยหมดละ
6600 เฮ้ย ไหนคุณอะ
หัวฉีดสูง
หัวฉีดสูง
หัวสูงเนาะ
สัปเหร่อว่าบ่ผ่านบ่คันนี้ บ่ผ่านบ่เอา
ราคาไหนคือบุรีรัมย์เลย
กระจกมาเท่าไหร่กัน 23
บ่ฮู้จักนำเพิ่น
กระจกมาเท่าไหร่นะคันนี้
<coughs> ไปเบิ่งทางพุ่นครับเบิ่งทางพุ่น มีผ่าน3กับผ่าน6มา
จะจมมาเท่าไหร่ก่อน ฮะ เอาซื้อมา220,000
<laughs> ค่อยสิออกค่ารถลากกลับบ้านเองเนาะดิ
กูต่อให้ เดี๋ยวแม่เข้ามาเลย
เอาซอยพิจารณาครับ มันเป็น6610จักแท้บ่แท้ผมก็เบิ่งบ่เป็นครับ มันเป็นที่3เสือเรียบบ่พี่น้อง เขาเบิ่งได้นี่
เป็นน้ำหนองคุณว่า
ผมก็เบิ่งบ่เป็นครับ เอ้าเบิ่งแต่ภายนอกก็พอละขี้คร้านขึ้นไป เดี๋ยวให้เพิ่นเอาลงครับ มันเป็นแนวใดนี่ มันเป็นจั่งใดกันบ่คันนี่
ได้ปั๊มแดงปั๊มขาวปั๊มตุน
มีกองให้กองยังมันตัด
พร้อมจบเท่าใดนี่200,000ถ้วน
เอาสิไม่เกิดขับไปเข้าเดี๋ยวให้เป็นมหากาพย์ไปเลยเพิ่งขับไปเรื่อยๆ
ปาดบ่สิบ่8มื้อพุ่นบ่
โอ้แต่เขาเรียนอย่างน้องค่ายไปอุบลเขาก็ยังไปเหรอเว้ย
เออ <laughs>
หาไปทีละสองผัวเมีย
รถคันนี้ประมาณจักปีอะวะ20กว่าบ่30หรือมั้งคัน จังหรอ
เอาเลยครับ
ต้องเบิ่งอยู่ ว่าไปกันรถเอา
ผูกแขนอะไร
เอาสิเอาก็เอา ถูกใจไม่มีคำว่าแพง
เออใช้กับแตกวะ
ตีเอาไหม
มันต้องเช็คไหม
ตีเอาไหม จมเอาตัวมองไหนมันสิได้
มีมือซื้อ
เราอยู่สุวรรณ230,000ก็นั่นมันบ่มีเหลี่ยมเลย ได้หางเดียวอันนี้ได้สองหาง
งั้นนี่มีเหลี่ยมบ่นี่
มีอยู่
ว่าคันมีเหลี่ยมบ่มีมันเกินกันแห้งบ่อันสภาพ
เกินกันอยู่ เวลาเราขายจั่งซี้มันก็เขาก็ถามหาเนาะรถบ่มีมีใบซื้อขายซื่อเขาก็บ่ค่อย
เรื่องบักแกงไรมันจะมาเหลี่ยมยันมามันไปขอแค่หยันเชื้อ
<laughs>
ลวงอยู่
เขาจะให้เรียมเขาไปเยอะเลยล่ะ
นั่นเลย มาเกื้อน้ำดัน
น้ำดันฟ้าโกง เออ
นี่น้ำไผ่ดี
เว้าเอา
เติมมากว่า
น้ำก็เจ้าเติมมันนี่
เขาจอดเติมอยู่
เอามึงมาเอาดิเซ็ตได้นี่หามาได้แล้วราคาที่30นี่
<laughs> โอ้ต่อขึ้นบ่นี่
ต่อขึ้นแล้ว
โอ้ต่อขึ้นเอาต่อขึ้น พร้อมส่ง30ซะไปเลย
รับจบ จบไหม
ตัวนี้มันเป็นแบบใดไอ้ลม มันเป็นแบบใด
อะไร โทรมา
อันนี้นะ
ขึ้นไปเบิ่งเทิงบ่ได้ดอกข้อยบ่รู้จักเบิ่ง
เดี๋ยวรวมที่เขาได้300,000
<laughs> โอ้คือกินหนาแพงเนี่ย
ถูกใจนะ
ถูกใจไม่มีคำว่าแพง
แน่
ไปครับ
ผ่านเจ้าไปใส่รถ
โหล
โอ้ยเก็บ
เดี๋ยว
ตาย
เรียกว่าไม่ได้ดีผมไม่มีเล่ม
ใช่ก็บ่มี
มีเหลี่ยมโอนมาได้ เอาถ้าไปเลยไปยืนถือเหลี่ยมหน้ารถเบิ้งจบแล้วไอ้สิ
เจ้าของตาย
ให้กินข้าวสวยก่อน
น้ำซุปพี่ว่าสั่น
กินข้าวกันไป
เอาเลยพอ
ของน้ำเดียว
นอนที่มองไป
เขามีไปนี่ขึ้นไปทางบ้านนี่ครับ
ก็ได้
นี่ทางบ้านเราเลี้ยว
เบ้ยถือเหลี่ยมกูไม่คิวเลยเนาะบ่ซื้อถือเหลี่ยมนี่โอ้ยบ่ซื้อถือเหลี่ยมมาคิวเนาะเนาะ
ขึ้นไปบ้านนี่แหละก็เลี้ยวซ้ายไปแล้วก็อยู่ขวา
ได้แล้วเนาะ
ถึงได้เลยเนาะสร้างภาพอีกแล้วหมู่ฮานี่เขาสิว่า
เลี้ยวมือแรงจักแรงมันนี่
15แรง
เฮ้ยเบิ่ง
ขั้นนั้นมันจักแรง
ขั้นไหนขั้นไหนที่
ขั้นของยี่กิจ
ไม่ได้คิด
ยายกิจ
90
เราบ่ขายดอกไปเบิ่งมาแล้วบ่
ไปมาแล้วครับ
ขายแต่ว่าราคาบ่อยู่คือเก่าเฮีย
ยับไปนาขึ้นได้เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเขาลง
35ครับ
เขาบอกมีไฟบ่อยู่
เดี๋ยวจะไปซื้อแพงโพด
รหัสไฟ
มันจะได้เก็บได้บ่
หลายอย่างยังเปลี่ยนไม่เบิด
รหัสไฟเท่าไหร่เบอร์แม่
เดี๋ยว 084 7453 756รถก็จอดอยู่เนี่ยรถไฟ
หางได้กินยังยกบ้านในคืนนี้
บ่ได้หวยต้องไปเก็บหลายอย่างขนาดปล่อยเบิ่งแล้ว ที่แรกก็สิไปซื้อหลังครับโคตรหลังไปก็บ่อยู่ความเก่านี่ว่าไปมากรอบหลังว่าบ่ขายก็จะดูซะเนาะ
อึ๊บอ่ะก็เดี๋ยวให้พิจารณาเบิ่งแล้วพอคันบ่สั่นก็บ่ต้องเอาลงครับปักหมุดไปบุรีรัมย์เลย
เดี๋ยวแต่ว่ามากูไปยังก็เอามาขายได้ก็ได้อยู่แล้ว
เฮ้ย
คันเสียวก็ต่อไปลงรถก็สิให้เสียวผมเลยบ่หลาย
เอาพอได้ค่าน้ำมันเนาะพอจักแสนสองแสนเนาะ
ไปแล้วไปแล้ว
เอาเดี๋ยวให้เพิ่นเว้ากันครับเพิ่นสิมักบ่มักเพราะถ้าสมมุติว่าท่านคันนี้มีคันอื่นให้พาไปเบิ่งอีกบ่
มีรถอึดตรงเนี่ย
อืม
อันนี้ของคุณหกเต็มด้วยเนี่ยส่วนมากจะรถผสม
อืมอันนี้6,600เต็ม
เนี่ยทีสามเต็ม
อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
นี่